ผู้หญิงมา
มาสุภาพสตรีมาผู้หญิงมาผู้ชายมา
แกขึ้นไงหงายใหญ่อยู่
เข้าไปใกล้ๆนะครับขยับเข้าไปใกล้นั่งคุกเข่าไว้ครับ
เออ
นะครับใครจะเป็นเจ้าภาพนะครับ
เอาเสือกำไว้ในมือเลยครับ
อ้าวใครผู้หญิงมามีไหมใครมีเสือไหม
กองทุนผ้าป่านะครับสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
อ้าวมา
หนึ่งคู่เอาไว้ที่หน้า
อยากลองมาเลยครับ
สำนักและหน้าอาสมใหม่ที่อำเภออู่ทองนะครับเพียงทำบุญกองละร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านจะได้รับเสือเสือทองนะครับเป็นเสือเนื้อทองนะครับ
อ้าว ตั้งจิตดีๆลูก พนมมือครูพันเงี้ย พนมมือลูกตั้งจิตดีๆหายใจเข้าลึกๆหายใจแรงหลับตาตั้งจิตดีพยัคฆามิภาวนาพยัคฆามิหายใจแรงๆหายใจลึกหายใจแรงๆหายใจลึกหายใจแรงหายใจลึกหายใจไวๆลูกหายใจแรงหายใจแรงหายใจลึกหายใจแรงหายใจลึก ตั้งจิตดีๆโอมนะโมพุทธายะโอมสิงห
ที่บอสบอกหายใจ
หายใจแรงๆเลยครับ
พยัคโคนะโมหังพึงมามติอิปุราชะสิงหพยัคฆะเอหิมาเลโสวันทาเมสัพพทานังอาจาริยังเอธิกายังโอสังพุทโธเอหิมานีเทวาสังวิทาอิติปุญญังอหังวันทาเมสัพพทายะโอมพยัคโคทาเอหิจุตังอหังวันทาเมสัพพทานังอิทิกายังวันทาเมสัพพทายะโอมพยัคโคทาอาจาริยังเอหิกัมมังมะมะอหังวันทาเมสัพพทาอิทิกายังอหังวันทาเมสัพพทาพยัคโคทาอาจาริยังจุติจุตังสังขายโยวันทาเมสัพพทายะโอมพยัคโคทาจาริยังวันทามิสัพพทานังอิทิกายังอหังวันทามิสัพพทายะอิติกันยังโอสังพุทโธเอหิมาเลโสภควาพยัคโคทาจาริยังอหังวันทาเมสัจจาอุกสังพุทโธวันทามิสัพพทายะอิทิกายังวันทามิสัพพทานังโอสังพุทโธวันทามิสัพพทานังพยัคโคจาจุติจุตังอหังวันทาเอหิมามานะโมพุทธายะวันทามิสัพพทานังอิทิกายังวสังพุทโธนะมะปะทะอหังวันทามิสัพพทานังอิทิกายังวันทามิสัพพทายะวสังพุทโธนะโมมะอะวันทานังมิสัพพทาอิติเทวาอาจาริยังวันทามิสัพพทายะอหังวันทามิสัพพทานังอาจาริยังอิกมังวันทามิสัพพทาอิทิกายังวสังพุทโธนะโมพุทธายะวันทามิสัพพทานังอิทิกายังวสังวันทามิสัพพทานังเอหิมามาอหังวันทามิสัพพทาอาจาริยังวสังพุทโธอิทิกานังอรังวันทามิสัพพทาอิติเมตันตาโสมานาอาจารย์ยังเอหิกมังสังพุทโธวันทามิสัพพทายะอิทิกายังอรังวันทามิสัพพทานังอิติกมังสังพุทโธนะโมมะอหังวันทานังมิสัพพทาวสังพุทโธมะอาเอกมังวันทามิสัพพทายะอิทิกายังสังพุทโธวันทามิสัพพทานังอหังวันทามิสัพพทาวสังพุทโธจะมีโสตุเป็นโสสังพุทโธองค์ทาลัง
หายใจแรงๆเลยครับ หายใจแรงๆครับหายใจแรงๆครับ ลึกๆครับ
ตั้งจิตดีๆตั้งจิตดีลูกค่อยๆลืมตาค่อยลืมตา
เอาลืมตาครับลืมตาครับ
ตาลืมตา
แพ้อย่างน้อยก็รู้สึก
ลืมตาเลยครับลืมตาเลยครับค่อยๆหายใจช้าๆครับลึกๆครับ
เป็นยังไง
ดังกว่าที่บ้านนะ
มันจะชาไหมลูก เออไหนมาไหนลูกอย่าเพิ่งไปไหน มานี่หน่อยมาครั้งแรกไหม
ครั้งแรก
รู้สึกยังไงลูก
ชาตรงหน้าอกครับ
แน่นหน้าอกเหรอ
ครับ
มันจะอ้าปากเหรอมันจะร้อง
<laughs>
แน่น แน่นมันแน่นแน่นเหรอ
ครับ
อ่าตัวสีเชิญลูกแหมเสียงดีจัง นี่ลูกสาวพุ่มพวงดวงจันทร์ <laughs> มาครั้งแรกไหมลูก
ติดใหม่เดนโซ่ตามพ่อ
นะ
ครั้งแรกค่ะ
เป็นไงรู้รู้สึกยังไง
<laughs>
มันไม่รู้ตัว
ก็ อยากจะ
<laughs>
อยากจะรักจอเลย
อ่าตบมือดังๆเลยลูกเอ๋ย
เหนื่อยนะเหนื่อยหน่อย
อ่าใครอยากจะทำบุญลูกอันนี้ไม่ใช่หน้ามานะ อ่าใครอยากจะทำบุญลูกเชิญเลย ลงทางท้าวเวสสุวรรณ เดี๋ยวเขาจะหาว่าพระฤาษีพยัคฆราชมุนี เดี๋ยวเขาหาหาว่าตั้งชื่อมาเพื่อเก๋และสวยหรูจริงๆไม่ใช่นะ นะฮะ นี่คือหนึ่งในตำรับตำราวิชาทางด้านสายทางทางด้านสายพยัคฆ์นะฮะ ต้องสามารถทดสอบทดลองได้นะฮะ พอแล้วกูเหนื่อย ไม่ต้องปลุกแล้ว ใครอยากรู้เนี่ยบูชาไปอ่ะมึงไปนั่งตรงเต็นท์อ่ะเอาใจจิตใจสงบสงบภาวนาพยัคฆามิหายใจเข้าออกแรงๆ สามารถทำเองได้เลย ลงไม่ลงนี้ก็ตัวใครตัวมันแล้วค่อยว่าไปอย่าง ใครอยากลองลองเลย ท้าใครอยากลองลองเลยภาวนาตั้งจิตดีๆกำเสือในมือหายใจเข้าลึกหายใจออกแรงพยัคฆามิพยัคฆามิพยัคฆามิ
นะครับแต่แอบไปทำยังไงให้เพื่อนเห็นด้วยนะครับเดี๋ยวขึ้นแล้วไม่มีคน
ไก่
คอยเรียกนะครับไม่เรียกสติกลับคืนมานะครับท่าน
ไก่ บอกให้แห่เอาไก่เสือมาอีก
ใครเพิ่งมาใหม่นะครับ ใครเพิ่งมาใหม่นะครับขอรับบัตรคิวนะครับ ขอรับบัตรคิวนะกรุณารอสักครู่นะครับอันนี้เที่ยวนี้พวกช่วงตอนเช้านะครับ
ไก่ ให้มันพักมาด้วย
ร้อนนิดนึงนะครับ
ไอ้แพ็คอยู่นู่นมีแล้ว
วันนี้
อ๋อไก่ไก่ไก่
มีแล้วมีแล้ว
ไม่ต้องรับมีแล้ว เอาเสือมาเดียว
เอาแต่เสือมา